เรามาต่อกันโจทย์ข้อ 14 นะครับเขาบอกว่าเบนเทนใช้เงินที่เขามีอยู่นะครับเป็นเศษส่วนของเงินทั้งหมดดังนี้นะครับของเงินทั้งหมดเลยนะค่าเช่าบ้านหรือค่าที่พักนะครับ ผมจะกำหนดให้เลยว่าเบนเทนนี่มีเงินจำนวนเป็น A บางคนบอกว่าจะกำหนดเป็นกอไก่ขอไข่เป็น x เป็น y ได้ไหมได้ แต่ถ้าผมกำหนดเป็น x มันจะเหมือนเครื่องหมายคูณนะครับผมแล้วก็เลยกำหนดให้เป็น A แล้วกันนะครับ A ก็มาจากคำว่าอทั้งหมดนะครับประมาณนี้เนาะ เสร็จปุ๊บนะครับทำยังไงต่อ เขาบอกว่าค่าที่พัก1ส่วน10 A นะครับ1ส่วน10 A ค่าอาหารบวก1ส่วน5 A ค่ารถประจำทางบวก1ส่วน20 A ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด นะครับ2ส่วน7 A นะครับ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเห็นไหมครับเมื่อใช้จ่ายดังกล่าวแล้ว เขายังเหลือเงินอีกเท่าไหร่ครับ1,000 กับ 20 บาทแสดงว่าบวกกับ 1,000 กับ 20 บาทเท่ากับ A ขั้นตอนนี้ทันไหม อธิบายช้าๆนะครับก็คือเอาค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่ารถประจำทางค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดแล้วยังมีเงินเหลืออีก1,000 กับ 20 บาทผมก็มาเขียนเอามาบวกกันทั้งหมดแล้วก็มีค่าเท่ากับ A นะครับ โอเคตัวต่อไปที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือการแก้ สมการนะครับ แก้ยังไง ถ้าเราดูนะครับตัว3ตัวนี้มันจะรวมกันได้ง่ายกว่านะครับ ผมจะทำส่วนให้มันเท่ากันนะครับ ดูนะครับส่วนเห็นไหมครับ20นะผมก็จะเป็น2ส่วน 20a บวก4ส่วน 20a บวก1ส่วน 20a ขั้นตอนนี้ทันไหมครับ ทันไหม ผมจะทำส่วนให้มันเท่ากันนะครับมันจะได้รวมกันง่ายๆก็คือว่า ผมเอา2มาคูณทั้งบนและล่างนะครับค่าตัวเลขมันจะได้ไม่เปลี่ยนก็เลยได้เป็น2ส่วน20อันนี้เอา4มาคูณทั้งบนและล่างนะครับ4มาคูณก็จะเป็น4ส่วน20แล้วก็ตัวสุดท้ายมัน20อยู่แล้วผมก็ไม่คูณนะครับ รวมเป็นเท่าไหร่ครับเป็น6เป็น7 7นะครับมันคือ7ส่วน 20a ขั้นตอนนี้ทันไหมครับ ตรงทั้งหมดทั้งปวงนี้นะรวมได้7ส่วน 20a ผมขออนุญาตลบนะครับเนื่องจากพื้นที่มันน้อยนะครับ ผมลบเลย แล้วก็ยกตัวนี้นะครับยกตัวนี้ ขึ้นมาตรงนี้ เมื่อกี้นะครับผมรวมกันเรียบร้อยเนาะ ผมก็บวกเข้าไป โอเค ทีนี้ผมก็รวม2ตัวนี้นะครับระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ นะครับส่วนมันคือเท่าไหร่ครับ140แล้วกัน ผมเอา7คูณทั้งบนและล่างนะครับ7 7 49 a เพราะว่าคูณข้างล่างก็จะได้140อันนี้ผมก็จะเอาเท่าไหร่คูณครับ20คูณก็จะเป็นบวก 40a นะครับ บวก1 2โทษที1020เท่ากับ a นะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ เป็นการ จัดการในส่วนของเศษส่วนนะครับอันนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ 89a ส่วนด้วย140บวกด้วย1020เท่ากับ a นะครับ ขั้นตอนนี้แล้วนะครับทีนี้ตำแหน่งนี้ผมขอลบออกนะครับเนื่องจากพื้นที่มันน้อยขอลบออกนะครับ โอเคผมก็จะโยนนะครับโยนในส่วนของชุดนี้นะครับมาข้ามฝั่งนะครับ ก็จะเป็น100โทษที 1000กับ20เท่ากับ a ลบด้วย 89a ส่วน140ทีนี้เราก็ทำส่วนให้เท่ากันครับตัวนี้ครับ คือปกติตัวเลขทั่วไปมันก็จะส่วน1นะครับแต่เขาไม่นิยมเขียนนะครับเป็นส่วน1ใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราก็ต่อเลยนะครับก็จะเป็น1000กับ20เท่ากับ 140a ลบ 89a ส่วน140นั่นเอง ลบเลขครับ ตรงนี้140ลบนี่เหลือเท่าไหร่ครับ51 51ส่วน 140a เท่ากับ 1,000 กับ 20 ขั้นตอนนี้ทันไหมครับ เอา140ลบกับ89เหลือ 51a ส่วน140นะครับทีนี้ฝั่งนี้ผมขออนุญาตลบออกนะครับขออนุญาตลบออกโอเค ทีนี้ไอ้140หารอยู่โยนขึ้นไปคูณ51คูณอยู่โยนไปหารนะครับก็จะเป็น a เท่ากับ1020คูณด้วยเท่าไหร่ครับ140หารด้วย51นะครับตัดตัวเลข51 1เป็น51 51 20เลยครับ โอเค แสดงว่า a เท่ากับเท่าไหร่ครับ140คูณ20เท่ากับ2800เรามาดูช้อยซิว่า 2,800 มีคำตอบไหม มีคำตอบพอดีนะครับข้อนี้ตอบอะไรครับตอบช้อยที่4นั่นเองนะครับตอบช้อยที่4 2,800 บาท ถามผมว่ายากไหมข้อนี้นะครับ จริงๆไม่ยากแต่ว่าตัวเลขค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นตัวเลขที่ หมายถึงว่าค่อนข้างที่บวกลบคูณหารกันไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ